นี้แล้วเนี่ย เกมในการเลือกนายกรัฐมนตรีตอนนี้ที่มีการขับเคี่ยวกัน แล้วก็ดูเหมือนว่า เอ่อ มติที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย กลายเป็นอีกหนึ่งตัวล็อก มีโอกาสที่จะคลายไหมคะอาจารย์คะ
ผมผมผมขอพูดประเด็นหนึ่งก่อนตอบคำถามนี้นิดนึงนะครับพอดีตอนต้นได้ฟังคุณพลอยพูดว่านักวิชาการไปยื่นเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพอดีมันมีสองอันนะฮะ อันที่มีคนไปร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็อันนี้ก็เป็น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 อันหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
อันนี้ผมผมผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนไปยื่นแต่ว่าที่เราออกแถลงการวันนี้กันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยสิบห้าคนเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นเสียงของการเอ่อแถลง นะครับต่อสาธารณะว่าพวกเราซึ่งเป็นอาจารย์สอนนิติศาสตร์เนี่ยเราไม่เห็นด้วย นะครับกับการลงมติแบบนี้เพราะว่าเป็นการลงมติที่ ทำให้ข้อบังคับการประชุมเนี่ยใหญ่กว่ารัฐสภาซึ่งจะทำให้การสอนกฎหมายนะครับเรื่องลำดับชั้นของกฎหมายว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด มันสอนกันยังไงมันสอนกันต่อไม่ได้ มันผิด
ค่ะ
นะครับเป็นการเอาการเมืองมาอยู่อยู่เหนือหลักกฎหมาย นะครับแล้วก็หลักการปกครองในกฎหมายซึ่งมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยมันก็ย่อมประสบปัญหาอย่างแน่นอนจากนี้ไปเพราะรัฐสภาจะตีความข้อบังคับตัวเองให้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญอย่างนี้ได้ นะครับเราจึงเราจึงเรียกร้องนะครับให้ประธานรัฐสภาเนี่ย
อืม
นะครับให้รัฐสภา นะครับยกเลิกมตินี้ ซึ่งไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือไอ้
อืม
ที่เขาไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเป็นช่องทางตามรัฐธรรมนูญ นะครับคือตามมาตราสองร้อยสิบสามนะครับคือมีผู้เห็นว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพแล้วก็ไปร้อง
ค่ะ
นะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตามพรป วิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ให้ส่งต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นเป็นผู้พิจารณา ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเขาก็เห็นแล้วว่ามันมีประเด็นที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญจริงเขาก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับทีนี้ประเด็นคืออะไรครับถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมา
ค่ะ
ว่าขัดรัฐธรรมนูญจริง นะครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นประการแรกคือมติมติสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นโมฆะ
ค่ะ อืม
คือการเสนอชื่อนายกนั้นก็กลับมาเสนอชื่อเดิมกี่ครั้งก็ได้ นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งซึ่งผมเสนอแล้วว่าซึ่งพวกเราที่แถลงไปวันนี้เราไม่ได้ไปใช้ช่องทางศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะบางทีเราก็ ถ้าพูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมนะครับบางทีเราก็ คิดว่าเรื่องนี้ ไม่ทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะ ใช้หลักกฎหมายพิจารณามากน้อยแค่ไหน นะครับแต่สิ่งที่รัฐสภาสามารถทำได้เลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือคือถอยอะครับ นะครับเมื่ออาจารย์สอนกฎหมายทักท้วงขนาดนี้แล้วก็ก็น่าจะถอยหรือควรจะถอย ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าหากว่าจะทางหนึ่งทางใดก็แล้วแต่เช่นศาลรัฐธรรมนูญวันพุธนี้ท่านรับคำร้องแล้วมีคำสั่งหรือรับไว้ก่อนเนี่ย นะครับผลก็คือว่าเสนอชื่อเดิมซ้ำได้ทีนี้การเสนอชื่อเดิมซ้ำได้เนี่ยจะกลับไปเสนอชื่อคุณพิธาทีหนึ่งหรือว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาต่อ
อืม
ผมเข้าใจว่า เอ่อ ประเด็นปัญหาของเรื่องเนี่ยคือการที่ เอ่อ เสนอชื่อได้ครั้งเดียวเพราะมติคราวนี้ทำให้การเสนอชื่อคุณเศรษฐาเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่า มันลองไม่ได้ เพราะถ้าหากไม่ได้รอบแรกก็จะต้องต้องเปลี่ยนเป็นคุณแพทองธารหรืออะไรเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาอยากรอบเดียวให้ได้เลย
ค่ะ
นะครับเมื่อต้องการพรรคมาเติมแล้วพวกพรรคการเมืองฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง คือฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามีก้าวไกลเขาจะไม่ร่วมด้วย ก็เลยเกิดการมากดดัน นะฮะเกิดสภาพที่มากดดันพรรคก้าวไกลว่า ถ้าพรรคก้าวไกลอยู่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะเสียงไม่ถึงสวก็ตั้งเงื่อนไขอย่างนี้มา
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือถ้าหากว่าคุณเศรษฐาเนี่ยสามารถเสนอได้ก็หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีความพยายามครั้งที่หนึ่งก่อนได้ไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ คือถ้าหากว่ากลับไปสู่จุดที่เรียกว่าเสนอชื่อได้มากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับสถานการณ์มันจะตึงเครียดน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ในการตั้งรัฐบาลมันจะคลี่คลายลงมาหน่อยนึง
อืม
นะครับเพราะว่าเหมือนกับรอบแรก
อืม
คือในส่วนของคุณพิธาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเคยประกาศไปแล้วไง ว่าถ้าเสียง ได้ไม่ถึงเนี่ยเขาจะ ปล่อยมือให้กับ เอ่อเพื่อไทยตั้งรัฐบาลบ้างซึ่งเขาก็ปล่อยมือมาแล้วใช่ไหมประเด็นคือพอไปถึงรอบเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยไม่มีรอบแรกไง
ค่ะ
เดิมเนี่ยคิดว่าจะมีรอบแรกก่อนถ้าเสียงไม่ถึงก็ รอบสองใช่ไหมครับ พอมติของศาลมติของรัฐสภาบอกแบบเนี้ยเพื่อไทยก็เลยจะบอกว่าไม่ไม่ต้องมี
อืม
ไม่ต้องมีรอบ รอบแรกแล้วแหละรอบแรกรอบไม่ต้องมีรอบแรกรอบสองแล้วคือเอาไปรอบเดียวไปเลยเราได้เลย
ค่ะ
ก็ต้องมีเสียงมากพอจนมั่นใจเนี่ยแล้วกลายเป็นเป็นประเด็นที่ว่าเกิดการไปคุยกับพรรค
อืม
เอ่อรวมไทยสร้างชาติ พรรค เอ่อพลังประชารัฐอะไรแบบนี้แล้วก็ออกเสียงส่งเสียงมาตรงกันว่า ไม่เอาพรรคก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้สถานการณ์กลับมาว่าเออเพื่อไทยเนี่ย
อืม
เอ่อควรต้องรองตั้งรัฐบาลพยายามตั้งรัฐบาลนะครับของเสียงข้างมากของประชาชน ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงให้สำเร็จก่อน
อืม
คือคือเจตนารมณ์ของการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยมันคือเจตนารมณ์ของประชาชนเสียงข้างมาก ที่ต้องการให้ฝ่ายค้านเดิมเป็นรัฐบาลบ้าง ใช่ไหมครับแล้วไม่ได้มีแค่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ล้านเสียงนะ เอ่อพรรคเสียงในแบบบัญชีรายชื่อที่เลือกพรรคนะครับของพรรค เอ่อ ก้าวไกลบวกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ คือ ยี่สิบห้า ล้านสี่แสนเสียง บวกอีกกับอีกหกพรรคเข้ามาทั้งหมดเป็นแปดพรรคเนี่ยคือ ยี่สิบเจ็ด ล้าน เสียงนะครับ ยี่สิบ ล้านคะแนน เอ่อถามว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคะแนนเนี่ยมันคิดเป็นเท่าไหร่ในคะแนนทั้งหมด มีผู้ไปเลือกตั้งนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเก้า ล้านคนนะครับตัดบัตรเสียก็งดออกเสียงออกไปสองล้านก็เหลือ สามสิบเจ็ด ล้าน ที่เป็นที่เป็นบัตรดีนะครับ
ค่ะ
แปลว่าอะไรครับใน สามสิบเจ็ด ล้านเนี่ยเป็นคะแนนของ ฝั่งแปดพรรคเนี่ยถึง ยี่สิบเจ็ด ล้าน นะครับดังนั้นเนี่ยมันคือเจตนารมณ์ของประชาชนเสียงข้างมากที่เพื่อไทยต้องต้องถึงที่สุดก่อนนะตอนนี้มันเหมือนกับ ไม่ถึงที่สุดไง
อืม
นะครับเหมือนกับจะจะเอาพรรคอื่นมาละแล้วพรรคอื่นพอตั้งเงื่อนไขว่าไม่มีก้าวไกลก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าก้าวไกลควรต้องสละต้องเสียสละอะไรแบบนี้ไป นะครับทีนี้พอถ้าหากมติของ รัฐสภาที่ว่าเสนอชื่อเดิมได้ครั้งเดียวนะครับมันจบไปเพราะมันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ มันก็กลับมาผ่อนคลายลงมานะครับในการในความพยายามต่อไปในการตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงข้างมากยี่สิบเจ็ดล้านเสียงครับ
ค่ะ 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 อาจารย์คะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อาจารย์แยกให้ฟังนะคะว่ามีอยู่ สอง ทางนะคะ ก็คือมีทางที่นักวิชาการรวมชื่อกัน เอ่อ ส่งสารไปถึงประธานสภาโดยตรง แล้วก็กลุ่มของคนที่ใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ พลอยขออนุญาตคลี่นะคะอาจารย์คะ สำหรับรัฐสภาแล้วเนี่ยสามารถถอยได้ด้วยตัวเองเหรอคะ ช่องทางทางกฎหมายมันเป็นยังไงเหรอคะ
เอามันทบมติมันก็ทบทวนได้ คือถ้าผมลองเสนอดูนะครับคือเอางี้ผมฟังอัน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 เอาเอาอันเอาอันที่ ที่ที่มาใกล้ๆนี้ก่อน นะครับความจริงก็มันก็ได้สองอย่างแหละวันพฤหัสนี้ นะครับรับรองเลยว่าต้องมีคนเสนอประธานสภาแน่นอนให้พิจารณาเรื่องนี้ทบทวนนะครับ แต่ว่าวันพุธเนี่ยจะมาถึงคิวของศาลรัฐธรรมนูญก่อน นะครับเพราะเขาประชุมกันทุกวันพุธยี่สิบหกใช่ไหม วันพุธเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีอย่างนี้นะครับหนึ่งคือรับคำร้องมีมติรับคำร้อง นะครับแล้วก็มีคำสั่งตามที่ ผู้ตรวจการขอนะครับคือให้ชะลอการเลื่อนนี้ไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีมติ พิจารณาเสร็จวินิจฉัยใช่ไหมฮะว่าว่าขัดหรือไม่ขัด อันนี้ก็จะมีผลทันทีครับทำให้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ยังไม่มีการโหวตจนกว่าศาลจะมีมติ
ค่ะ อืม
นะครับ หรือศาลรับคำร้องครับแต่แต่ว่า ไม่มีคำสั่งให้ให้ให้ชะลอ ไอ้แบบนี้เนี่ยในสภาก็ต้องขอให้ชะลอแน่นอน
ค่ะ อืม
หรือวัน น้อยกว่านั้นนะครับ เอ่อ วันที่ยี่สิบหกในศาลยังไม่รับคำร้อง
ค่ะ
เรื่องส่งถึงศาลแล้วแต่ศาลบอกขอประชุมอาทิตย์หน้า
อา
นะครับอันนี้ก็จะแบบเดียวกันฮะก็จะมีคนร้องว่า ในเสนอในสภาว่าควรจะรอศาลก่อน นะครับว่ายังไงอันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าศาลจะมีท่าทีอย่างไรศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เอ่อถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งว่าขัด
อืม
นะครับรัฐธรรมนูญก็ก็เป็นว่าจบนะครับมตินั้นก็จบไปเลยส่วนอีกทางนึงคือผมเสนอว่า เอ่อรัฐสภาสามารถทำได้เองมันเป็นการทบทวนมติ วันพฤหัสนี้ก็อาจจะมีคนร้องใช่ไหมเออเป็นคนยกมือใช่ไหมครับขอท่านประธานว่า
ค่ะ
มีเสียงทักท้วงมากมายเหลือเกินว่ามตินี้มันขัดแต่ที่เราลงมติกันเนี่ยมันผิดพลาด งั้นขอลงมติใหม่
ค่ะ
นะ
อืม
ทบทวนมติเดิม เออ นะครับอันเนี้ย ก็จะมีคำถามว่าเออ ก็ในเมื่อเสียงข้างมากเขา ชนะกันไปแล้วมันจะมีผลเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่คราวนี้มันต่างไปแล้วครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยผู้ตรวจการเขามีความเห็นว่ามันมีประเด็นขัดรัฐธรรมนูญแล้วเขาส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว นะครับและคณาจารย์นิติศาสตร์หนึ่งร้อยสิบห้าคน นะครับจากสิบเก้าสถาบันก็ทักท้วงแล้วว่ามันทำไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วจะมีเสียงที่ไม่มาลงชื่อต่างๆนะครับ เอ่ออีกมากมายที่ทักท้วง นะครับพอถึงตอนลงมติกันเนี่ย ถ้าใครยังคงลงมติยืนยันว่าการเสนอชื่อนายกเนี่ยเป็นญัตติตามข้อบังคับนี่นะคนนั้นก็ต้องเรียกว่าถ้าจะมีความผิดขึ้นมาในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายละว่าผิด นึกออกไหมฮะ ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งถอยฮะจะมีคนจำนวนหนึ่งถอนตัว
ค่ะ
นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ถ้าหากเสียง ของฝ่ายที่ไปตีความว่าการเสนอชื่อนายกเป็นญัตติตามข้อบังคับที่เสนอซ้ำไม่ได้เนี่ยเสียงก็จะน้อยลง
อืม
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
ก็ไม่ทราบผลจะเป็นยังไงนะครับแต่นี่คือทางออกแบบสวยๆฮะ คือใครที่ยังยืนยันอยู่ก็รับผิดชอบแล้วกันผลที่ตามมาถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามันขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม แต่ถาม
นึกออกไหมครับ
ถามอย่างงี้ค่ะว่า แล้วถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะ มีการเลื่อนการพิจารณาการเลือกนายกรัฐมนตรี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันพฤหัสนี้มีท่านสมาชิก สมมุตินะคะ ยกมือขึ้นว่า เอ๊ะ ท่านประธานคะ มาพิจารณา เอ่อ มติรอบที่แล้วใหม่ไหม แล้วมีการลงมติอย่างงี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าเรื่องมันก็คาอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ ถ้าเกิดว่ามีการลงมติในสภา หมายความว่าเรื่องที่คาอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญมันจะหายไปไหมคะ หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะพิจารณา
ไม่สิไม่สินั่นคือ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 ผมผมเล่าเล่าเล่าฉากทัศน์ให้ฟังนี้นะครับ
ค่ะ
คือ ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำรับคำร้องไว้วันพุธนี้แล้วมีคำสั่งเลยว่าให้หยุดไว้ก่อนเรื่องการ เสนอชื่อนายกนะครับก็จะเกิดการหยุดไว้ก่อน นะครับแต่ในสภาเนี่ยผมเชื่อจะมีคนเสนออยู่ดีครับว่าทบทวนมติ นะครับหรือศาลไม่มีคำสั่งเนี่ยแต่ว่าเมื่อเมื่อเอ่อผู้ตรวจการมีคำสั่งแล้วก็จะมีคนขอครับให้ชะลอไว้ก่อน
อืม
ว่าง่ายคือในวันพุธเนี่ยมันจะมีสองประเด็น ที่เสนอกันที่จะพูดคุยวันพฤหัสโทษโทษครับวันพฤหัสในรัฐสภาจะมีสองประเด็นครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งคือเราควรชะลอการเสนอชื่อนายกไปก่อนให้รอ
ค่ะ
รอศาลรัฐธรรมนูญก่อนว่าจะรับคำร้องไหม หรือรอผลของศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ค่ะ
อ่าชะลอไปก่อนแล้วสองครับมติของรัฐสภาที่เสนอครั้งเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญควรพิจารณาใหม่ครั้งหนึ่ง
อืม
มันจะมีสองเรื่องนี้พร้อมกัน มันจะมีผลที่ว่าไม่ต้องประชุมกันว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
นะครับต่อเมื่อศาลวันพุธนี้มีคำสั่งเลยฮะ
อืม
ว่ารับคำร้องแล้วสั่งเลยว่าขัดรัฐธรรมนูญซึ่งน่าจะไม่เร็วขนาดนั้น
อา
น่าจะต้องมีเวลาสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีการ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางออกของสภานะถ้าหากไปจน
อืม ค่ะ
ถ้าสภาเนี่ยไปจนศาลมีคำสั่งให้ว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยสภาก็จะเดือดร้อนได้ถูกไหมครับ
อืม
ว่ากลายเป็นมีการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญผมว่าสภาถอยดีกว่าในวันพฤหัสนี้
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ ดังนั้นแล้ว ก็คือขออนุญาตทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะอาจารย์ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าวันพฤหัสนี้เนี่ย เอ่อ ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่รับคำร้อง อันนั้นคือฉากทัศน์ที่สภาจะสามารถยังมีโอกาสในการทบทวนญัตติได้ แต่ถ้ารับคำร้องเมื่อไหร่ หมดสิทธิ์แล้ว ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวถูกต้องไหมคะ?
ไม่ไม่ไม่จำเป็นมันคนละอำนาจกันครับนี่อำนาจ
ค่ะ
วินิจ อำนาจอำนาจตีความข้อบังคับ อำนาจในการทบทวนมติของตัวเอง
อืม
นะครับที่ผิดพลาดไปเนี่ย นะครับคือถอยได้อะ
ค่ะ
คือผมวิเคราะห์อย่างนี้นะครับวันพุธเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญอย่างมากก็รับคำร้อง
อืม
และอาจจะมีคำ
ค่ะ
มีคำสั่งตามที่ผู้ตรวจการขอคือให้ระงับการพิจารณา เสนอชื่อนายกไปก่อน นะครับแต่ว่าศาลน่าจะยังไม่มีคำสั่งหรอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะศาลท่านต้องมีการวินิจฉัยมีการอ่านมีการ
อา
ทำความเห็น มันต้องมีเวลาอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็เร็วถือว่าเร็วมากแล้ว นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแปลว่าตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำสั่ง ว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยสภาก็ยังถอยได้ตลอดเวลาครับแต่ถ้าศาลมีคำสั่งไปแล้วเนี่ยมันมันมันถอยไม่มันก็คือไม่ได้มันมันถอยไม่ได้แล้วไง
อืม อืม
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าศาลสั่งแล้วมันขัดก็ถอยไปก็เท่านั้นแหละศาลสั่งแล้วว่าขัดดังนั้นถ้าจะถอยเนี่ยยังถอยได้ในวันพฤหัสนี้ไม่ว่าศาลจะ
เข้าใจ อืม อืม
รับคำร้องไว้หรือยัง นะครับ
อืม เข้าใจค่ะ อาจารย์คะ คราวนี้ค่ะอยากจะ
เพราะยังไงศาลก็ยังมีคำสั่งไม่ทันหรอกว่าว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะต้องใช้เวลาอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งขึ้นไปครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ารัฐสภาถอย แต่ศาลรัฐธรรมนูญ สมมุตินะคะ ได้มีการมีคำสั่งหลังจากนั้นนะ ไม่รู้กี่สัปดาห์แหละ แต่หลังจากนั้นว่ามันไม่ขัด อย่างงี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นไปตามอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่ามันจะเป็นไปตามอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเหรอคะ?
เพราะมันจบไปแล้วในเมื่อเขามีมติสภานิติบัญญัติเขามีมติถอนมติตัวเองไปแล้วก็จบไง
อืม
คือพอพอรัฐสภามีมติถอนมติตัวเองยกเลิกทบทวนแล้วก็มีมติใหม่เนี่ย นะครับมันก็จบไปแล้วไง เพราะของเดิมมันเท่ากับไม่มีแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ไอ้ไอ้สิ่งที่จะไปวินิจฉัยก็ไม่มีต่อไปมันจบไปแล้วฮะ
อา ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์คะ
คือตีความไปกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ก็ไม่มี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  ไม่มีอะไรล่ะประเด็นแห่งคดีที่จะวินิจฉัยต่อไป นะครับเพราะสภาได้ได้เปลี่ยนได้ได้ถอนมติตัวเองไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ที่ดิฉันถามอย่างงี้ เพราะว่าดิฉันนึกออกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าอาจารย์คิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะว่า ถ้าเกิดว่ามีคนเสนอให้ถอยเนี่ย ก็จะมีคนแย้งแน่นอนว่า โอ๊ย เรื่องมันอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญแล้ว อย่างงี้เนี่ยค่ะอาจารย์
เราแน่นอนครับ รัฐสภาเขาต้องมีคนที่พูดอย่างคุณพลอยว่าแน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าผมเป็นประธานรัฐสภานะครับนี่เป็นโอกาสของผมนะครับที่จะ แก้ไข นะครับเพราะประธานรัฐสภามีอำนาจในการชี้ขาดนะครับ ในเรื่องของว่าเรื่องนี้มันจะลงมติได้ไหม
อืม
คือผมเรียนว่า ประธานสภาเนี่ยถ้าชี้ขาดไปนะถ้าเป็นนักกฎหมายนะครับ ก็จะปล่อยลงมติไม่ได้
ค่ะ
เพราะมติเนี้ยนะครับเป็นเรื่องของการตีความข้อบังคับ
อืม
ว่าใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ ประธานก็เพียงแค่ฟันถ้าเป็นนักกฎหมายนะเช่นเป็นคุณชวนหลีกภัยเนี่ยก็บอกแล้วว่าเนี่ย
อืม
เอ้ยที่ที่ท่านสมาชิกเสนอมาเนี่ยว่าบอกว่าการเสนอชื่อนายกเป็นญัตติตามข้อบังคับสี่สิบเอ็ดอันนี้มันผิดมันไม่ได้ เพราะนี่มันเป็นเรื่องของข้อบังคับมันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ ข้อบังคับเราจะไปใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้
ค่ะ
จบ
อืม
นี่ปรากฏว่าท่านท่านประธานสภาก็ ก็ให้ลงมติไง ทีนี้ถ้าจะถอยเนี่ยไม่มีคนทักท้วงแล้วนะครับถ้าจะถอยท่านก็ถอยตอนนี้ไงอ่ะเนื่องจากมีเสียงทักท้วงทักท้วงมา
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกเสนอมาให้ทบทวนเราก็มาทบทวนกันดีกว่า
อืม
อ่าทีนี้พอทบทวนปั๊บขอลงมติครั้งหนึ่ง เมื่อท่านประธานสภา
ค่ะ
ให้ลงมติครั้งหนึ่งเนี่ยความรับผิดชอบของท่านเนี่ยก็ถือว่าได้ทำหน้าที่แล้วไม่มีคนทักท้วงไง แต่ถ้าหากมีคนทักท้วงและท่านยังไม่ถอยเนี่ย
อืม
ถ้าหากมี การตัดสินในทางหนึ่งทางใดที่มันไม่เป็นคุณต่อมติของรัฐสภาเนี่ยท่านประธานสภาเนี่ย ก็จะรับไปเต็มๆแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าประธานสภาต้องถอยฮะ แต่ผมแนะนำนะครับ
อืม
ถอยได้เลยครับถอยด้วยการให้ให้ลงมติครั้งแล้วผลเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นความรับผิดชอบของผู้ลงมติฮะ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะนึกออกค่ะ
เออ ไม่ไม่ไม่อย่างท่านประธานสภาอีกต่อไป
ค่ะ อาจารย์คะ ขอคำถามสุดท้ายค่ะ อาจารย์อยากฝากอะไรถึงฝ่ายนิติบัญญัติเหรอคะ?
คือ มันไม่ใช่เรื่องของการฝากอะไรหรอกนะครับผมคิดว่า เออมันมีปัญหา สำคัญเนี่ยที่ต้องมาพูดกันตรงที่ว่า คือการเมืองเนี่ยมันจะมาอยู่เหนือหลักกฎหมายเนี่ย ไม่ได้ นะครับคือการเมืองมันต้องเป็นไปตามกติกาใช่ไหมครับเป็นไปตามกฎหมายโดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเอาการเมืองเนี่ยนะครับมีเป้าหมายว่าจะเอาอย่างเงี้ย คือให้เสนอชื่อซ้ำไม่ได้ นะครับผมเข้าใจว่าท่านสวคงถูกกดดัน นะครับเพราะการต้องถ้าเสนอชื่อวันนั้นมีการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเนี่ยท่านสวก็ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยปากอีกครั้งใช่ไหมครับว่าไม่เห็นชอบหรือว่างดออกเสียง
ค่ะ
นะครับเอ่อโดยที่ท่านก็จะถูกกดดัน อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เอ่อเหมือนที่เคยเกิดเกิดขึ้นวันที่สามกรกฎาคมท่านคงจะไม่อยากให้มีอีกรอบหนึ่งตัดจบไปเลยแล้วเกิดประโยชน์ทางการเมืองด้วยเพราะเป็นการบีบ
อืม
เอ่อพรรค เพื่อไทยใช่ไหมครับให้สลัดพรรคก้าวไกล เพราะเสนอได้ครั้งเดียวแล้วนะ ถ้ายังมีก้าวไกลมารอบแรกก็ไม่ได้นะอะไรแบบนี้อันนี้ผมเรียนว่า เอ่อ เสียงข้างมากเนี่ยนะครับมันจะมาอยู่เหนือกฎหมายเนี่ยเป็นมันไม่ได้นะครับแล้วคราวนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ รัฐสภาก็ถือว่าพลาดไป นะครับไปฟังเสียง สว ที่เป็นนักกฎหมายแล้วก็ ใช้ เสียงข้างมากมา อยู่เหนือกฎหมายนะครับทำให้ข้อบังคับอยู่สูงรัฐธรรมนูญเนี่ยอันเนี้ยเป็นความผิดพลาดครับก็ก็ก็ไม่ควรจะให้มันเป็นสิ่งที่ มันกลายเป็นมาตรฐานของรัฐสภาครับข้อบังคับการประชุมรัฐสภามันต้องอยู่ใต้กฎหมายต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญใหญ่กว่าไม่ได้ครับ
สำนักข่าว TODAY เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว TODAY
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.